แล้วมาลงมาคนเดียวเนี่ยเหรอ แล้วอยู่กับใครอยู่พ่อแม่ป่ะครับ มีอะไรแบบต้องให้ปรับปรุงไหมมีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ ก็คือถนนพระรามสามเนี่ย
เป็นยังไง
เขาถนนขรุขระมากเลยครับ
อ๋อไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบครับมันต้องเด้งตลอดเวลาเลย
อ๋อได้ตลอดเวลาเลยเป็นมานานยังเนี่ยตั้งแต่หนูเกิดเลยไหมเนี่ย
ครับ เป็นมานานแล้วนะคะ
อ๋อนี่อายุกี่ขวบแล้ว
11ครับ
เป็นตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
น่าจะนะครับ
เออครับ
เรียกได้ว่าปัญหาที่เด็กยังรู้ครับชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
แต่ผู้ใหญ่ไม่รู้อ่ะขยันเรียนไหมครับ ขยันเรียนใช่ไหมอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นวิศวะ
เอ๊เหมือนกันเลย ขอให้ได้ตามใจหวังจับมือหน่อย โอเคครับโชคดีนะน่ารักมากใช่ไหม
ลุงไหนครับอาจารย์ครับ
ลุงชัชชาติ
เอ้า
ลุงเป็นอะไรนะ
ได้ครับได้โอ้ขอบคุณครับ
ลุงเป็นอะไรบอกพี่เขาว่า
ลุงเป็นทานอส
จริงเหรอ เป็นว่าที่แล้วก็ลงพื้นที่หาข้อมูลไปเรื่อยครับ
กังวลไหมคะที่มีคนเขาไปร้องเรียนสองเรื่องบอกว่าเป็นเรื่องป้ายกับเรื่องที่บอกว่าดูหมิ่นระบบราชการต่างๆ
ไม่มีอะไรครับผมว่าก็เราก็ชี้แจงหมดแล้วครับ ก็แล้วแต่ทางกกต.พิจารณาครับ
วันนี้ไม่มีวาระ รับรองผลเลือกตั้งกทมด้วยมีแต่เลือกตั้ง ราชบุรีอะค่ะอาจารย์
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันฮะอันนี้คงแล้วแต่ทางกกต.มั้งครับ ก็มีเวลาครับ ก็ไม่ต้องรีบเราก็ยังมีเวลาลงพื้นที่ต่อดีเหมือนกันครับ
ถ้าเกิดว่ากกตเนี่ยค่ะรับรองผลแล้วก็พร้อมที่จะไปทำหน้าที่ใน
ครับก็คิดว่าไม่มีอะไรครับเราก็พร้อมทุกอย่างนโยบายเราก็พร้อมผมว่าข้าราชการก็พร้อมนะท่านผอเขต
กรุงเทพมหานคร
พร้อมไหม พร้อมใช่ไหมเห็นไหม
เห็นที่ศาลาว่าการกทมก็เตรียมห้องให้ท่านแล้ว
ไม่รู้เตรียมเร็วไว้ป่ะเนี่ย
มีเตรียมห้องมีเตรียมป้ายแล้วก็ส่งหมายมาเชิญแล้ว
มันเป็นลางไหม อ๋อ
ทางกทม
ไม่ทราบไม่แล้วส่งมาเชิญใครเชิญผมเหรอ
ไม่เชิญทางผู้สื่อข่าวบอกว่าจะมีใช่
มีการแจ้งหมายนักข่าวจะให้ไปเข้าผู้ว่าคนใหม่ไปรับตำแหน่งอะครับท่าน
เราไม่รู้ครับอาจารย์
เมื่อไหร่เนี่ย ต้องรอไม่ต้องรีบครับผมว่าก็รอให้ขั้นตอนเราไปอยากจะไปทำเร็วเดี๋ยวไปกดดันกกต.ท่าน
ชัดเจนมาก่อน
ครับ
ให้เกียรติท่านอ่ะผมเชื่อว่าท่านมีวิทยาญาณแล้วก็มีความคิดที่ก็ตามกฎระเบียบนะครับ เราก็สบายๆแล้วเราไม่ได้กดดันอะไรครับ
กังวลไหมคะว่ามันจะเกิน30วันกว่าที่กกต.กำหนดตามกฎหมายกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าจะกังวลผมท่านกกต.ต้องเป็นคนกังวลอ่ะเพราะว่ามันมีกฎระเบียบอยู่ผมไม่ได้เป็นคนต้องกังวลนะ
ผอ.เขตเนี้ยเริ่มจะรับลูกของอาจารย์แล้วว่าแบบแก้ปัญหา1 2 3 4อะไรบ้างแล้วก็ข้าราชการกทมก็เริ่มศึกษานโยบายแล้วค่ะอาจารย์เป็นไง
ได้ ดี ครับ ก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณท่านผมเชื่อว่าข้าราชการกทมคนดีๆเก่งๆเยอะนะแต่แค่ว่าเขาอาจจะไม่ชัดเจนเรื่องทิศทางไง ทิศทางมันชัดเจนว่าให้หันหลังให้เรา ให้หันหลังให้เราแล้วก็หันหน้าให้ประชาชนเราจะเป็น backup ให้เขา เราจะคอยเป็นกองหนุนข้างหลังให้เขาแต่ว่าเขาต้องเห็นประชาชนเพื่อรู้ว่าปัญหาประชาชนอยู่ที่ไหน นะก็หันหลังให้ผู้ว่าหันหน้าให้ประชาชนนะหันหลังผู้ว่าที่ไม่ใช่ว่าเมินผู้ว่าแต่ผู้ว่าเขาจะเป็นกองหนุนข้างหลังให้เราจะหนุนให้เราเดินเพื่อประชาชนนะ ชอบนั่ง VIP ไหมครับ เพราะมันไม่เสียตังค์ด้วยนะ แล้วเช้าๆคนแน่นไหม เอาไม่แน่นไม่แน่น โอเคไปแล้วนะครับขอบคุณนะ
เวลาหนูกลับบ้านแล้วมันจะมีพวกแบบนกพิราบตรงถนนแล้วมันเยอะมาก
อ๋อตรงถนนอะไรจ๊ะ
ตรงที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนก็มีด้วย
อ๋อจับไหมวะจับไหม อ๋อนกพิราบเยอะแล้วมัน
ค่ะ
ใส่หัวเหรอ
รู้สึกว่ามันสกปรกแล้วก็
อ๋อกลัวเชื้อไวรัส
หนูก็โดนนกขี้ใส่บ่อย
อ้าวจริงดิหลายหนไหม
ประมาณ3-4 รอบ
แถวไหนเยอะแถวโรงเรียนเตรียมหรือแถว ที่บ้าน
โรงเรียนเตรียมแล้วก็เลยโดนที่อื่น
อ๋อ
สำหรับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นตอนนี้ก็ถือว่ายิ่งนานยิ่งโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกสิ่งที่ชัชชาติสิทธิพันธ์ทำนั้นมันกลายเป็นภาพคู่ขนานว่าผู้นำที่ดีที่สังคมคาดหวังคืออะไรนะครับผู้บริหารที่ดีที่สังคมคาดหวังคืออะไรตรงกันข้ามกับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำนะครับพูดตรงๆคือยิ่งคนเห็นชัชชาติพูดหรือแม้กระทั่งเห็นชัชชาติเดินเฉยๆนั้นก็ตั้งคำถามว่าทำไมคนแบบชัชชาติแค่จะเป็นผู้ว่ายังยุ่งยากเหลือเกินขณะที่คนแบบพลเอกประยุทธ์นั้นคนไม่อยากให้เป็นนายกแต่กลับเป็นนายกได้นานมากเหลือเกินนะครับการลงพื้นที่ของชัชชาติเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้คนเทียบเคียงกับพลเอกประยุทธ์นะครับอย่างที่สักครู่นี้เราท่านผู้ชมฟังไปว่าชัชชาติลงพื้นที่เยอะนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีการลงพื้นที่ของชัชชาติเนี่ยแตกต่างกับพลเอกประยุทธ์อย่างมีนัยยะสำคัญหนึ่งก็คือชัชชาติรู้ว่าประชาชนสนใจชัชชาติดังนั้นชัชชาติเอาตัวเองดึงให้คนเห็นปัญหาของกทมไปเยาวราชนะครับพูดถึงปัญหาของชุมชนเขตเมืองชั้นในซึ่งเป็นที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินบางส่วนนะครับความพยายามจะรักษาชุมชนโดยคนที่เป็นผู้เช่านะครับเรื่องแบบนี้ไม่เคยมีใครทำมาก่อนหรือแม้กระทั่งการไปสกายวอล์กช่องนนทรีนั่ง BRT สำรวจถนนทรุดตัวแล้วก็พบเด็กนักเรียนหลายคนออกมาบอกว่าคุณลุงคะแถวบ้านหนูไม่ปลอดภัยเลยนะครับคล้ายๆกับบรรยากาศที่ไปท่าพระแล้วเด็กๆมาบอกว่าคุณลุงคะช่วยไปลอกคลองให้หน่อยคราวนี้เด็กนักเรียนบอกว่าคุณลุงคะแถวบ้านหนูขี้นกพิราบเยอะเหลือเกินคุณลุงช่วยจัดการให้หน่อยชัชชาติก็บอกว่าเดี๋ยวลุงจัดการให้นะครับซึ่งก็ต้องไปดูว่าชัชชาติจะจัดการปัญหาขี้นกพิราบยังไงอีกเหมือนกันแต่ทั้งหมดนี่คือความพยายามของชัชชาติในการชี้ปัญหานะครับและไม่เคยมีการเกณฑ์คนไปต้อนรับแตกต่างกับพลเอกประยุทธ์ราวฟ้ากับเหวนะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีพลเอกประยุทธ์ไปไหนหนึ่งต้องมีคนต้อนรับสองนอกจากจะต้องมีคนต้อนรับนั้นเป็นการไปในแบบที่ชัดเจนว่าไปเพื่อสร้างอีเวนต์ให้คนถ่ายพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ไปทุกครั้งต้องมีไมค์และต้องมีกองเชียร์ต้องมีคนบอกว่าลุงตู่สู้ๆลุงตู่หล่อเหลือเกินแต่ไปถึงปัญหาของประชาชนไม่เคยได้รับการกล่าวถึงในมุมพลเอกประยุทธ์ไปเพื่อเปลี่ยนฉากพูดของพลเอกประยุทธ์เท่านั้นเองนี่คือความแตกต่างกันยิ่งไปกว่านั้นชัชชาติก่อนเลือกตั้งลงพื้นที่อย่างไรหลังเลือกตั้งลงพื้นที่อย่างนั้นขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับลงพื้นที่ขยันนะครับอยู่ทำเนียบปกติไม่เคยเดินตลาดนางเลิ้งก่อนเลือกตั้งผู้ว่าแต่งชุดผ้าไหม นะครับเก๋ไก๋ไปเดินตลาดนางเลิ้งแล้วก็บอกไปดูปัญหาของประชาชนแต่หลังเลือกตั้งผู้ว่าเสร็จไม่ปรากฏพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่อีกเลยกลับไปเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดิมการทำงานเสาร์อาทิตย์ไม่ปรากฏขณะที่ชัชชาติเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานตื่นเช้าก็ทำงานก่อนนอนก็ทำงานเช้าไปวิ่งดูพื้นที่กลางคืนไปเยาวราชดูปัญหาขณะที่พลเอกประยุทธ์เสาร์อาทิตย์ไม่มีแต่ธนกรบอกว่าพลเอกประยุทธ์ห่วงใยประชาชนกลายเป็นการเทียบเคียงกันหลายต่อหลายเรื่องนะครับคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่ดูเหมือนว่า ในฝั่งรัฐบาลนั้นค่อนข้างพูดจาในเชิงบวกกับอาจารย์ชัชชาติมากที่สุดวันนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลบอกว่ากรณีชัชชาติที่พูดถึงเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวนั้นขอให้อย่าไปกดดันนะครับอย่าไปทำให้เรื่องการทำงานของอาจารย์ชัชชาติกลายเป็นเรื่องการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวควรจะให้อาจารย์ชัชชาติซึ่งเป็นผู้ว่าคนใหม่ได้เวลาศึกษาก่อนแล้วก็มีการบอกไว้นะครับว่าชัชชาติมีฉันทานุมัติจากพี่น้องประชาชน 1.3 ล้านเสียงทั้งต้นยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับนี่น่าจะเป็นท่าทีเชิงบวกอย่างเดียวของฝั่งรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์วันนี้พูดถึงเรื่องชัชชาติว่าอย่างไรวันนี้พลเอกประยุทธ์อาการค่อนข้างหงุดหงิดนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายังอารมณ์ค้างจากเรื่องชัชชาติชนะเลือกตั้งผู้ว่าหรือเปล่าแต่ว่าท่าทีพลเอกประยุทธ์หลังชัชชาติชนะนั้นยังคงเป็นความหงุดหงิดรัฐมนตรีที่ออกมาโจมตีชัชชาตินะครับก็ตามท่าทีพลเอกประยุทธ์หลังจากนั้นไปญี่ปุ่นคนก็วิจารณ์เรื่องการพูดภาษานะครับหรือว่าท่าทีในการพูดที่อาจจะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่วันนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นพลเอกประยุทธ์มีการเปิดให้นักกีฬาอีสปอร์ตทีมชาติไทยนะครับเข้าพบพลเอกประยุทธ์ปรากฏว่าคำพูดของพลเอกประยุทธ์นั้นก็เป็นการสะท้อนมุมมองที่ไม่ค่อยพอใจอะไรต่อมีอะไรหลายๆเรื่องจริงๆวันนี้นะครับนักข่าวพยายามสัมภาษณ์พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็มีอากัปกิริยาสีหน้าเฉยชานะครับไม่ยอมพูดจากับนักข่าวนะครับหน้าค่อนข้างโกรธเกรี้ยวแต่ในเวทีนะครับในห้องประชุมที่มีเด็กๆทีม e-sport นั้นพลเอกประยุทธ์พูดแบบนี้นะครับว่านายกเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ใจร้อนอยากให้อะไรเกิดขึ้นเร็วๆอยากให้เสร็จโดยเร็วนะครับจริงๆสิ่งที่นายกทำมา 6-7 ปีนะครับถือว่าเร็วแล้วนะครับถือว่าเร็วแล้วตอนนี้สถานะอาเซียนสถานะของไทยในอาเซียนไม่ได้แพ้ใครประเทศไทยยังเป็นแหล่งสำคัญของการลงทุนเทคโนโลยีดิจิทัลประเทศไทยเป็นแถวหน้าอยู่อันดับต้นของอาเซียนเทคโนโลยี 5G ของไทยนั้นดีที่สุดเลยก็ว่าได้หลายคนไม่ค่อยทราบคนรุ่นใหม่ไม่ทราบเพราะว่าคนรุ่นใหม่ไม่สนใจเรื่องที่ยุ่งยากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการพิพากษ์วิจารณ์นะครับคนรุ่นใหม่ว่าใจร้อนมากเกินไปแล้วยืนยันว่ารัฐบาลทำเร็วนะครับขณะที่อาจารย์ชัชชาติวันนี้นะครับหลังจากที่ลงพื้นที่ไปนั้นผู้สื่อข่าวพยายามถามนะครับว่าคิดอย่างไรกับเรื่องของกกต.นะครับที่มีความเคลื่อนไหวคู่ขนานกันขณะที่กกต.นั้นยังไม่รับรองชัชชาติยังไม่พิจารณาเรื่องนี้ที่กรุงเทพมหานครเองนั้นมีรายงานว่าเตรียมห้องทำงานไว้ให้อาจารย์ชัชชาติเรียบร้อยแล้วติดชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับคำตอบของอาจารย์ชัชชาติคือไม่ได้คิดอะไรนะครับขอสังคมอย่าไปกดดันกกต.ทุกคนมีหน้าที่ทำของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็นท่าทีที่ ค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างพลเอกประยุทธ์กับคุณชัชชาติอย่างสิ้นเชิงคนหนึ่งคิดบวกตัวเองยังไม่มีกกต.รับรองก็ลงพื้นที่ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นขยันบวกนะครับไม่ค่อยคิดบวกแต่ขยันบวกนะครับคนรุ่นใหม่ e-sport เข้าพบก็บอกว่าคนรุ่นใหม่ใจเร็วคนรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องอะไรก็บอกว่าเพราะคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องที่ยุ่งยากฟังไปฟังมาผมไม่รู้ว่าถ้าผมเป็นคนรุ่นใหม่พบพลเอกประยุทธ์อย่างนี้นะครับจะอยากบวกกับนายกหรือเปล่าท่าทีที่แตกต่างกันนะครับจริงๆเมื่อคืนนี้ก็มีเรื่องนึงที่คนชื่นชมชัชชาตินะครับขณะที่พลเอกประยุทธ์ชอบดำเนินคดีเด็กเรื่อง112ชัชชาติไปเดินสวนครูองุ่นนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมตลาดนัดราษฎรลุงปนัสยาถามว่าอาจารย์คิดอย่างไรกับการแก้ไขปัญหา112อาจารย์ชัชชาติก็ตอบค่อนข้างดีนะครับบอกว่าปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้ไม่ควรใช้กฎหมาย112เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการโจมตีกันเป็นท่าทีที่แตกต่างกับพลเอกประยุทธ์อย่างสิ้นเชิงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง112หรือการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่นะครับ e-sport คนรุ่นใหม่ไปพบพลเอกประยุทธ์โดนด่าว่าคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยสนใจอะไรใจเร็วนะครับ ไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์กับคนรุ่นใหม่ใครใจเร็วกว่ากันนะครับแต่บวกกับคนเข้าไปทั่วเนี่ยนะครับบุคลิกแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แตกต่างกับชัชชาติอย่างสิ้นเชิงนะครับ